นี่ สามครั้งที่3นะ3พัก1นะช่วงนี้หน้าฝน แนะนำไป4พัก1ไปเลย เพราะว่าไม่ได้พัก1หรอก
คนนั้นละตาย
มันไม่ได้พัก1หรอกเพราะว่าหน้าฝนบางทีพัก3พัก4ฝน
ห้าด้วยบางทีเลยแต่ว่าจัด
ฝนตกอาทิตย์รอบที่แล้วนะพัก5วัน ดังนั้นก็เอาคืนหน่อย 4-5 มีดไปโลดติดกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราพ่นน้ำหมัก
พอกรีดบาเดียมันหนิมถ้ากรีดสม่ำเสมอเปลือกมันหนิมมันแห้งออกดี
สูตร2 ของจันต้นอยู่
พอมันเริ่มออกดีแล้วบัดนี้จะมา สองหนึ่งหรือบ่ามือ
อันนี้ครั้งที่3แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับดูน้ำแล้วไม่น่ากลัวหรอกดูน้ำไหลแล้ว3พัก1ได้หรือ4พัก1ได้ผมไม่ว่าทำได้ตลอดนะครับ เราดูความสมบูรณ์ดูน้ำมันไหล แล้วก็ ที่สำคัญ เพิ่งฉีดน้ำหมักสูตร2ของจานต้นไปนะ มันเพิ่งได้ กินจุลินทรีย์แถวนี้นะจุลินทรีย์ก็มากัดกินแถวนี้แหละ แถวเปลือกแถวอะไรไปเนี่ย ฉีดจุลินทรีย์ทั่วต้นเลยนะ ดูดิ เต็มท่อฮะทุกต้นนะสวนนี้นะ ว่าออกหัวออกท้ายนะ ดูดิ ถ้าหน้าหนาวไม่ต้องห่วงครับสวนนี้ <laughs> มีดเดียวก็เต็มเลยนะหนาวถ้า มีดเดียวเต็มจริง2มีดไปขายผมดูแล้วหน้าหนาวสวนนี้ ก็ต้องไปนี่แหละครับ ใช้บ่อยๆฮะอย่างขี้หมูขี้หมาก็ 2-3อาทิตย์พ่นครั้ง
แต่ต้นนาโซมนะ
ต้นนาส้วมเป็นอะไร
มีดละโปะ
โอ้มีดละโปะโอ้มันได้ปุ๋ยมันได้ปุ๋ย
ได้น้ำหมักพระบิดาพร้อมด้วยล่ะ
หมักปุ๋ย ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวแหละ ตื่นขึ้นมาก็มาเยี่ยวตรงนั้น เอา โอ้ลืมเสื้อกระโปรงครับเสียดายได้ดูน้ำดูดิ โอ้ย เข้มข้นนะ ดูมือผมนะครับ FC ดูการไหลผ่านมือผมก็รู้ว่ามันแทบไม่มีน้ำเลี้ยงเลยเห็นไหมดูผ่านนิ้วผมนะ ฟังเสียงกรีดมันเหมือนปาดมะนาวฮะมันอ่อนมันนิ่ม ส่วนนี้ก็เนี่ย อันนี้โปะที่2ส่วนนี้มันต้นใหญ่หน่อยนะขาวโพลนเลยดู เริ่มขาวแล้วเริ่มขาวแล้วเริ่มขาวแล้วมีดที่4เอง พรุ่งนี้ได้ถอดขาวเต็มแน่เลยพรุ่งนี้ ขาวนี่คือมันถอดออกมานะ ฟังเสียงเหมือนปาดมะนาวไหมครับ FC ผมจะให้ดูความแบบ เนื้อเขานะ เข้มข้นนะดูไหลผ่านมือผมแล้วกัน ดูมันไหลผ่านมือผมนะครับ เนี่ย ผ่านมือผม มันเข้มข้นฮะ ดูสังเกตน้ำยางเห็นไหม ติดมือเลย ถ้ามันน้ำเลี้ยงเยอะมันจะไม่ติดมืออย่างเงี้ยฮะ ก็จะไหลออก อันนี้น้ำเลี้ยงแทบไม่มีเลยนะ อันนี้คือเพิ่มผลผลิตนะฮะ สุดยอดอ่ะ คือมันทำให้แบบออกหัวออกท้ายไม่มีอ่ะ พ่นน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้น ออกเต็มหน้าทุกต้น หน้าตายไม่ต้องพูดถึงมันรักษาได้อยู่แล้วครับ ดูคลิปเก่าๆได้ อันนี้เราหลังๆมาเราจะเน้นให้ดูว่ามันเพิ่มผลผลิตยังไงนะ โดยที่ไม่ใช่ยาเร่งนะฮะ ไม่มีส่วนผสมของยาเร่งสักนิดเลย ถ้ายาเร่งเปลือกไม่นิ่มอย่างนี้ฮะ ถ้ายาเร่งเสียงนะคอกคอก อันนี้เปลือกฟังเสียงนะ ใกล้เลย ยาเร่งเสียงมันจะแบบกากกาก
เลี้ยงเพ้อนี่มันมีเซ็ตมีดอยู่ตลอด
บอกว่าถ้าเป็นยาเร่งเสียงมันจะ กากกากนะ อันนี้นิ่ม ยาเร่งมันจะเปลือกแข็ง อันนี้คือแบบสุดยอดของน้ำหมัก เทพๆนะฮะ พ่นอาทิตย์ไอ้2อาทิตย์3อาทิตย์ครั้งไม่ต้องห่วงนะผลผลิต แล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ รับรองฮะคุ้มฮะ ยางใครมีไม่เยอะเนี่ย คุ้มค่าเลยนะครับ เอาไปใช้เถอะครับ 399 บาท ค่าส่งฟรีเก็บปลายทางครับ สวัสดีครับ